ชื่อว่ามีงานหนึ่งอะที่ผมทำแล้วแล้วผมรู้สึก fail มากๆเลย มันคืองานที่เราทำตามบีฟทุกอย่างเว้ยแต่ว่าแม่งดันเสือกไม่ตรงอะมันไม่ตรงกับคือคอนเซปต์แบบมันมันตามคอนเซปต์ใช่เว้ยแต่ว่ามันไม่ตรงกับอัตลักษณ์แบรนด์อะ identity แบรนด์อะและและ key visual อะมันต้องอิงตามกับจริตของช่างภาพคนนั้นๆด้วยเว้ยอย่างเราอะเราก็ชอบถ่ายในรูปแบบที่อัตรา ratio มันมีความดำกับมืดอะเออมันมันมีมันมี contrast ที่มันชัดเจนอะเราชอบแบบนั้น ดังนั้นเวลาเราถ่าย product หรือว่าเราถ่ายเสื้อผ้าที่มันเป็นที่ความต้องการของเจ้าของแบรนด์อะอยากให้มันมี shape form ของแสงและเงาที่มันชัดอะเอาตามตรงนะ การที่จะหาช่างภาพสักคนอะหรือว่าการที่จะสร้างงานที่มันตรงกับ key visual ครั้งหนึ่งอะเราควรเว้ยเราควรใช้งบประมาณตรงเนี้ยไปหาช่างภาพที่ตรงกับ key visual นั้นจริง ๆ ไม่ใช่ว่าอุ๊ยฉันอยากได้งานแบบนี้มากๆเลย ฉันไปหาสุ่มช่างภาพคนไหนมาก็ได้ ช่างภาพที่ can do everything อ่ะคือมันก็ทำได้เว้ยแต่งานคุณก็ผมพูดตามตรงผมเคยทำอย่างนั้นมาแล้ว ผมก็ไม่สุดกับงานนั้นจริงๆ ถ้าพูดตามตรง ผมทำสุดความสามารถใช่ แต่ผมรู้สึกว่าผมทำได้ดีกว่านั้น เมื่องานนั้นผมถนัดมันจริง ๆ